สวัสดีครับผมเป็น caster ผมดาวยิมไวแคสเกม Overwatch หรือว่าดูมากเกินไปอีกเช่นเคย ครั้งนี้กับการ Update patch ใหม่ patch ประจำคริสต์มาสครับผมนะใกล้จะถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วเกม Overwatch ก็ฉลองด้วยการเพิ่ม map ใหม่ด่านใหม่แล้วก็ skin ใหม่ วันนี้เราจะมาเล่นด่านใหม่ก็คือด่าน Mei Snowball Offensive เป็นด่านปาหิมะที่ค่อนข้างสนุกทีเดียวครับผมนะโอเคงั้นก็อย่าให้เสียเวลาเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าว่าด่านนี้จะมีอะไรให้เราทำกันบ้าง ขอต้อนรับเข้าสู่ Eco Point แอนตาร์กติกาทหาร เอาละฟังให้ดี เราพาเธอมาที่นี่เพราะว่าเธอเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุดยอด เก่งที่สุด แล้วก็เป็นทหารที่จะมีผลต่อการรบได้สูงสุด เอาจริงดิ มีสมาธิเข้าไว้ ดูกระสุนไว้ด้วย แล้วทำหน้าที่ให้สำเร็จ ผมโคตรชอบเสียงโซเยอร์ที่พากย์ตอนเริ่มเกมโหมดนี้เลยแม่งมุกฮาไงโซเยอร์มาอย่างซีเรียสสักพักนี้เป็นเกมปาหิมะครับผมก็อย่างที่บอกไปนี่คือเกมปาหิมะเราจะมีกระสุนหนึ่งนัดเอาเราจะมีกระสุนหนึ่งนัดเมื่อเรายิงไปแล้วเราต้องมาคอยรวบรวมพวกกองหิมะพวกนี้ครับผมนะ ดังนั้นต้องดูให้ดีเราต้องยิงให้แม่นยิงได้แค่ทีละนัดเมื่อยิงหมดแล้วต้องไปเก็บกองหิมะใหม่ไม่คล้ายเกมปาหิมะธรรมดาแหละโอเคเดี๋ยวผมหาก่อนใครจะโดนเป็นรายแรก ยิงโอ้ยเวรกรรมแรกกัน <laughs> เวรเลยไม่ได้เติมหิมะให้ทุกท่านดูเลย แต่มาเผลอเจอหน้ากันสะดุ้งเฮือกนี่โอ้โหแลกกระสุนใส่โอ้โหตายคู่ผมนะ <laughs> ดูคนอื่นเล่นไปก็ได้เนี่ยแล้วก็มีการใช้ skill ของ Mei ก็ยังใช้ได้ปกติผมนะไม่ว่าจะเป็นกำแพงหรือว่ากำแพงใส่ตัวเองหรือกำแพงกั้นขึ้นมา แต่ว่าไม่สามารถที่จะต่อยได้ไม่สามารถต่อยได้แล้วใช้ดำได้แค่โจมตีด้วยหิมะครับผมเนี่ย เดินหลบเดินหลบจะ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 หลบถ้าเกิดมันปาพลาดมันต้องไปเก็บกองใหม่เหมือนกันถ้าเกิดเดินหลบได้ก็ดีอ้าวแล้วนี่มันไม่ฆ่ามันวะเนี่ยครับผมนะพอหนีแล้วก็เติมใหม่อย่างนี้ผมดูดหิมะตรงพื้นขึ้นมาแล้วก็มายิงต่อ จุดอ่อนของเราก็คือตอนที่เรากำลังเติมหิมะเพื่อเติมกระสุนเนี่ยครับผมนะเราต้องยืนนิ่งๆดังนั้นถ้าเกิดศัตรูมาเจอตอนที่เราเติมหิมะนี่คือเราตายแน่นอน นั่นไงเติมเนี่ยเติมมันจะนิ่งๆ ตอนนี้เหลือฝั่งละ3คน map นี้เป็น map 6 ต่อ 6ครับผมนะเล่นทีละ12คนทุกคนเล่นเป็น Mei ปาหิมะใส่กันโอ้โหเป็นไงเนี่ยวิธีการหลบกระสุนอย่างหนึ่งก็คือการที่เสกให้เราเป็นน้ำแข็งเพื่อป้องกันมัน ศัตรูถ้าเกิดยิงพลาดต้องไปหาเติมใหม่นะแล้วกองหิมะจะสุ่มเกิดไปเรื่อยๆผมอ้าว นั่นไงครับผมนะมัวแต่เติมโดนยิงเข้าไปอย่างเงี้ยผมนะต้องคอยระวังด้วยตอนเติมหิมะ ถ้าเกิดปืนมีหิมะมันจะมีสองแสงสว่างตรงปืนโอ้โหแลกกันไปเลยถ้าเกิดมองดูศัตรูได้ผมนะถ้าศัตรูปืนมันไม่ส่องแสงสว่างแปลว่ามันไม่มีกระสุนเราตามมันไปก็ได้รอให้มันเติมกระสุนแล้วก็ยิงมันอะไรแบบเนี้ย มาลองเล่นดูผมนะจะคิดเทคนิคการเล่นได้อีกเยอะเลยนี่ปาสเปรย์ใส่หน้าแม่ง <laughs> มา รอบนี้ขอดีๆหน่อยรอบเมื่อกี้นี่ <laughs> ตายคู่ไม่ทันหาอะไรเลยแต่เราก็ฆ่าได้ถือว่าโอเคครับผม มาผมจะดักรอตัวนี้ลงมาแบบโดนโอ้ยเรียบร้อยครับผมนะโอ้แล้วก็มีพอดีโอเคเติมต่อเลยมาเนี่ยผมนะเติมหิมะเรียบร้อยมีอีกเหรอยิงโอ้โหโคตรแม่นเฮ้ยทำไมกูมือขึ้นวะได้โอเคเดี๋ยวโอ้ยกองหิมะโอ้ยตัวนี้มีเพียบเลยกองหิมะ2อัน บางทีก็สุ่มเกิดรัวๆแบบนี้ผมมาโอ้ได้ ulti แล้วเดี๋ยวผมจะแสดงให้ทุกท่านเห็น ulti ผมนะ ulti ของเกมนี้ในโหมดนี้ก็คือเมื่อ Mei ใช้ ulti จะสามารถยิงหิมะได้รัวๆโดยที่ไม่ต้องเติมกระสุนครับผมนั่นแหละคือ ulti ของโหมดนี้ครับมาเดี๋ยวจะใช้เลยแล้วกัน ulti ใส่ ปิดอ้าวดันตายตอนแรกผมนึกว่าต้องยิงหลายนัดเนี่ยยิงรัวๆเดี๋ยวยิงรัวๆโดนจนได้เห็นไหม ถ้าได้ ulti แล้วโคตรได้เปรียบครับผมนะ สักแป๊บหนึ่งอะแล้วมันก็จะหายตอนนี้ ulti ผมหมดแล้วยิงได้รัวๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้ ulti ปุ๊บนี่ผมไปยิงสาดศัตรูเลยเพราะศัตรูยิงได้แค่ทีนัดจะต้องไปเติม ulti ทีนี้ก็หูกูรัวเป็นปืนกลนะ แม่งเอ้ยมันกันได้เดี๋ยวใจเย็นๆอุ้ยกันก่อนแล้วก็ จากนั้นตอนเติมกระสุนผมจะเอากำแพงกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้ใครเข้ามากูโอ้เพียบอุ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวจะชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่น่ารอดเดี๋ยว โดน รอดยากครับผมนะแม่งดักกูซะขนาดนั้น และการยิงหิมะนี่จะเป็นการยิงที่ต่างไปจากการยิงธรรมดาของ Mei ดังนั้นทุกท่านต้องมาลองเล่นดูก่อนและต้องดูองศาโค้งของการยิงเพื่อที่จะได้เล็งให้แม่นนะผม ยิงไม่ได้ง่ายๆนะยิงก้อนหิมะเนี่ย <laughs> ศัตรูแม่งจ้องอยู่จะเติมเหรอเติมแล้วปุ้งเข้าให้นั่นไง <laughs> ศัตรูรู้ว่าไอ้นี่ไม่มีหิมะครับผมเลยจ้องรอมึงเติมยังเติมยังเติมปุ๊บกูยิง <laughs> โคตรโหดเลยแม่ง แลดูเป็นอะไรที่โหดร้ายมากเลยนะ และโดนนำ2-0แล้วสงสัยผมแพ้ว่ะรอบนี้ ไม่เป็นไรผมนะโหมดนี้คือเอาฮาจริงๆอ่ะผมว่ามันก็สนุกดีนะเก็บหิมะแล้วก็ยิงไปยิงไปมันไม่ต้องเน้นฆ่าแกงอะไรกันมันเน้นความฮาเป็นหลัก นี่ก็คือโหมดพิเศษของแผนหิมะครั้งนี้ครับผมนะมีใครมาปะวะ ผมมาดักที่เดิมผมชอบมาดักตอรอตรงนี้เว้ย รอให้ศัตรูดึงมาลงมากระไดหรือว่าขึ้นมากระได มาปุ๊บกูยิงปั๊บไม่มาเว้ยเดี๋ยวผมหาก่อนมันอยู่แต่ในฐานกันเดี๋ยวผมตามเอาเนี่ยโอ้ยไม่ได้แดกครับแหมตกใจนิดน้อยแต่ก็พอได้ครับผมมา อยู่ไหนอีก มันไปอยู่ตรงไหนกันวะตอนนี้ศัตรูเหลือประมาณ4คนเอาแล้วโอ้โหเหลือเขาคนเดียวโอ้ตายห่าแล้วทำไมอยู่กูเหลือคนเดียวกูจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหแม่งเงยเหลืออีกตั้ง4คนฝั่งนู้นทำไมพวกคนฝั่งเรามันกากจังถึงตูจะไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่แต่ก็โอ้โหไม่ได้ว่าต้องเจอขนาดนี้ผมนี่ดักรอเลยไม่กล้าบวกโหนี่มาตัวนึงผมจะดักรอตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยถ้ามันโผล่มาผมก็ยิงมาแล้วมาแล้ว แม่งเงยไม่โดนอุ้ยชิบหายแล้วอู้เพียบเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวขอเติมเดี๋ยวไม่ยังไม่อยากเข้ามาเว้ยนี่กันเอาไว้แล้วก็เติมกระสุนนะ เนี่ยผมนะ step ผมกันกำแพงไว้แล้วค่อยเติมกระสุนอะไร แม่งเงยเดี๋ยวตั้ง4คน ผมดักรอตรงนี้แล้วกันไม่ต้องอะไรเอานี่ไงโอ้เป็นไงเราไม่ได้แดกครับผมนะอะไรแม่งเอ้ยไม่มีกำแพงไม่มีกำแพงโหว่าจะเติมกระสุนไม่มีกำแพงอ้าวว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 ้าวอีกคนเดี๋ยวผมหาก่อนอยู่ไหนวะแม่งเอ้ยไม่ค่อยจะมีหาไม่ค่อยเจอเนี่ยผมนะกองหิมะแม่งสุ่มเกิดแล้วหาไม่ค่อยได้ตอนนี้ไม่มีกระสุนตายห่านแม่งลุมผม4คนแม่งลุมโอ๊ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งนี่รอดมาได้เว้ยอะไรไม่ได้แดกโอ้โหคนแมทริกผมหลบมาถึงขนาดนี้ได้ยังไงโอ้โหเรียบร้อยเลย แม่งเอ้ย มึงลุมกูสักขนาดนั้น จะรอดได้ไงครับผมนะ ไม่เป็นไรถือว่าขำๆ แม่งก็แต่ผมฆ่าได้เยอะนะ แม่งไม่ได้ Play of the Game ด้วย ผมเคยเล่นได้รอบหนึ่ง มันจะมี achievement ด้วยนะ ถ้าเกิดใครได้ Play of the Game ใน map นี้ จะได้สเปรย์ใหม่ของไอเมย์ <laughs> แม่งเอ้ย แต่โหมดนี้ก็สนุกดีนะผมว่ามันเล่นได้เพลินดีอ่ะ เออ ถ้าทุกท่านต้องการ part ต่อไปก็บอกได้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างผมนะ มันฮาดีอาจจะเล่นเรื่อยๆก็ได้ <laughs> แล้วก็แน่นอน loot box ประจำเทศกาลคริสต์มาสก็มีครับผม และผมก็ได้มาประมาณ 5 กล่องแล้ว ไหนๆก็ไหนๆวันนี้ก็มาเปิด loot box คริสต์มาสกันหน่อยก็แล้วกัน โอเคมานี่ 5 กล่องครับผมนะ เดี๋ยวนี้จะได้อะไรได้ มันมี skin ดีๆก็มีเยอะนะเทศกาลนี้มาลองดูกันนะผมนะ โอเคมา โอ้ไม่มีอะไรเลยสีฟ้าล้วนๆและซาเรียนมันจะกางแขนทำไม ส่วนใหญ่ได้ของซ้ำได้เสียงใหม่ นี่ไงเทศกาลหิมะจะเป็นรูปอย่างนี้ผมนะ มันต่างจากธรรมดาตรงไหนวะเนี่ย นี่คือบาสเตียนเสียงหิมะครับผม กูไม่คิดว่ามันต่างกันเท่าไหร่เลยแต่ช่างมันก็แล้วกัน <laughs> เปิดอันต่อไปมาแม่ง หวังว่าจะได้ของ legendary มั่งเนาะ แหมเสียงอย่างอลังการได้แค่สเปรย์ลูซิโอด้วยนะ แต่ก็สวยนะเออลูซิโอสเก็ตหิมะป้าด เอากันใหม่มาโหขอไม่ rare ก็ legendary หน่อยแม่งเอ้ยฟ้าอย่างเดียวเลยทำไมวันนี้ดวงไม่ดีปกติเปิดตอน cast ต้องดวงดีนะ ครั้งนี้ดวงไม่ดีเลยเว้ย เอามาอีกรอบมาอุ้ย ไหน โอ้ยแม่งโอ้ย เฮ้ย ได้เสียงวิดีโอครับผม
Exquisite.
มันต่างกับธรรมดาตรงไหน <laughs> ช่างมันก็เอากล่องสุดท้ายเนี่ยแม่งเอ้ย ขอดีๆหน่อยเฮ้อะมา legendary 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 เออม่วงก็ยังดีเอามาเอามา ฮะ เอาไม่ skin เหรอ อ๋อ เป็น highlight intro ตอนชนะของวิดีโอโชว์ไอ้ย่าอ๋อ คือโชว์ใบไม้ว่าอุ้ยใจดีนะจ๊ะ นี่ตบละกระทืบซ้ำ โอ้โห เฮ้ยเท่นะ intro เนี่ยผมว่า ถึงแม้ผมจะไม่ค่อยเล่นวิดีโอก็เหอะเพราะกูเลงกาก แต่ว่า intro นี้จัดว่าเท่เลยเนี่ย เอาใบไม้เราอุ้ยหนิวคนดีนะจ๊ะ นี่ตบหน้าให้ เฮ้ยเท่เท่ใส่เลยใส่เลยนะ โอเคผมและนั่นคือส่วนหนึ่งของ patch คริสต์มาสที่เพิ่มเข้ามา Winter Wonderland ครับผม ยังมีอะไรอีกหลายอย่างให้เราค้นพบใน patch นี้นะ ไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งหิมะตามแผนที่และต่างๆ เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาต่อกันดีกว่าครับผมสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีต่อไปผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีฝูง